สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับ
คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขของพี่ต้อยเนาะ
แม่นครับผมพี่ต้อย
ค่ะ ค่ะ พี่ต้อย
บ่แม่นอาจารย์ต้อยได้อครับผมครับ
<laughs> เข้ามาเออน้ำเชียตามมาสิบงวดหลุดงวดเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับสุดยอด
ค่ะ ตามมาสิบงวดหลุดหนึ่งงวด ไปหลุดงวดแปดหกเจ็ดกับสองแปดเนาะเถ่า
ครับแต้มเดียว
ค่ะ แต้มเดียวค่ะท่านผู้ชม นี่ได้มาเด้อก็เลยอัดให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่ต้อยน้ำเชียกะขอบคุณแนวทางเด้อค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ต้อยค่ะ ที่อยู่กับน้ำเชียโอ้ยาวนานกับพี่ประกายเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ครูจินพี่ประกายเก้าครับผม
ค่ะ
สุดยอด
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมเดึกแล้วบ่ออกไปส่องเบิ่งจักหน่อยบ่เฒ่า
อืมบ่มีหยัง
เปิด โอ้ขอเรียกต่อแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ
ออกไปแล้วบ่
เดึกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
พี่นอนไป
พี่ต้อยก็ถือว่าเดินดีเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ ปิดไฟห้องใดน้อนี่หลอดนี่นี่มืดแล้วค่ะท่านผู้ชมนอนหมดซุคนแล้วดึกแล้วค่ะย้านบ่ล่ะ
บัวบ่ย้าน
<laughs>
ครับ
แต่ว่า แม่แม่เอ้ยบ่แม่นน้องสาวแม่น้ำเชียย้านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ย้านว่า
ถามน้ำเชียว่า
แถวนี้เนาะมีประวัติเนาะ
ถามน้ำเชียว่าอั่นอยู่เรือนนี่ย้านบ่น้ำเชียโอ้ยก็มาเชียนั่งเขียนเลขผู้เดียวตีหนึ่งก็มีค่ะ
เป็นย้าน ครับ
อยู่หลังบ้านเนาะเฒ่าก็บ่เป็นตาย้านเดะค่ะท่านผู้ชม
ทางลงอะครับมีประวัติ
อืม
มันก็เลยว่าอันย้าน
ยามมื้อคืนน้ำเชียก็ย่างอยู่ป่ายางพู้นอ๋อค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะท่านผู้ชมอ๋อค่ะท่านผู้ชม นางเอกประจำช่องน้ำเชียเนาะค่ะก็จะมีพี่ต้อยกับแม่ออยเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ พี่ต้อยกับแม่ออยค่ะท่านผู้ชมค่ะนางเอกของเก่ามาเชียก็จะมีพี่ประกายอาจารย์ผู้ที่บัดนี้
ครับอาจารย์ผู้มาสมทบ
ค่ะ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม พี่ต้อย ตามมาสิบงวดหลุดงวดหนึ่ง การเดินของเลขพี่ต้อยสองตัวมาหนึ่งตัวหรือว่ากอดข้อกันมานี่ มักจะไปบนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลงทุกคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งก็ได้เขียนสถิติให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ถือว่าเก่งก่อนหวยออกดินี่แม่นบ่เท่านี่
แม่นครับผม
<laughs> หลุดงวดเดียวนี่หลุดแต้มเดียวน่าเสียดายน้องเนี่ยนี่นี่
ครับ
เข้าบนค่ะท่านผู้ชมตามมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบงวดค่ะท่านผู้ชมสิบงวดหลุดหนึ่งงวดค่ะสิบงวดหลุดหนึ่งงวด งวดนี้ได้แปดแปดเด้อค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวใหญ่ๆกันค่ะ งวดนี้ได้แปดแปดค่ะน้ำเชี่ยกับพี่ต้อยก็เลยประกบล่องเบิงอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี บ่มักตัวประกบก็เอาเลขของพี่ต้อยนี่ไปประกบกับสำนักอื่นเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดเก้า เก้าแปด แปดหก หกแปดค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะมักนำบ่ถ้าบ่มักก็เอาแต่แปดพี่ต้อยไปก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแคปหน้าจอไปเบิ่งได้เด้อค่ะนี่คือสถิติของพี่ต้อยค่ะเดินบนมากกว่าล่างค่ะงวดนี้เพิ่นว่ามาแปลกดีน้ำเชี่ยคือมาได้แปดแปดจังซี่
ดีครับพี่น้องเนาะเล่นง่าย
เพิ่นให้มาสองตัวเฮาก็ลงสองตัวเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพี่ต้อยค่ะเอาคลิปต่อไปเด้อค่ะพระเอกมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เก่งนางรอง
ครับ พระเอกเสียงเด็ก
ค่ะโอ้เพิ่นอายุหลายแล้วเด้อ
<laughs> อายุหลายแล้วครับผมเห็นตัวจริงแล้ว
ค่ะ เอ่ออาจารย์อาจารย์เก่งนางรองคนโคราชคนโคราชแล้วก็พ่อน้องพี่
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมพ่อน้องพีค่ะนี่ค่ะอาจารย์เก่งโคราชมางวดแรกกับปังแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะมางวดแรกก็ปังแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปเด้อค่ะพอเซียนหลงนี่ก็แม่นเด้บนเห็นปะ
แม่นเผลอบ่ได้
พ่อเซียนหลงพอเซียนหลงต้องไปเข้ากับเอ่อพี่ต้อยที่เถ่า
พี่ต้อยเนาะ
แม่น
ครับ
นี่ พอเซียนหลงจะเข้ากันกับพี่ต้อยนี่
โอ้แม่นเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชม ที่จริงกันพอประกบกับกับเขาคือเก่าที่หกศูนย์นี่
แม่นมีอยู่แล้ว
อืม พอบ่ประกบ ตัวประกบของเพิ่นจะมีแต่หนึ่งนะ หนึ่ง
หนึ่งกับศูนย์กับห้า
อ่ากับห้า นี่ค่ะท่านผู้ชม น่าเสียดายเนาะ พอเซียนหลงน้ำเชี่ยตามมาสามงวดที่ลงคลิปหลุดหนึ่งงวดเข้าสองงวดแล้วค่ะน่าก็น่าติดตามค่ะท่านผู้ชม เอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของพี่ต้อยเนาะค่ะ
ครับ
คลิปต่อไปก็จะเป็นของ เอ่อ
อาจารย์เก่ง
อาจารย์เก่งนางรองค่ะ โอ้เน้นคู่เดียวเนาะ สุดยอด นี่ค่ะ ของพี่ต้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม อ๋อค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ
ครับ พี่ต้อยครับผมงวดนี้พิเศษครับพี่น้องเนาะ
ตัวได้เท่า แปดแปด
แปด สองศูนย์ได้แปดส่วนกัน
ค่ะ
ครับ ก็ได้ต้องมาได้แปดตัวเดียว
ค่ะ
แต่ระวังว่าจะบนหรือล่าง
เนาะ
ครับ
บานน้ำเชี่ยก็เอาไปประกบค่ะ พี่ต้อยว่า ประกบเลยน้ำเชี่ยค่ะ แต่ว่างวดนี้สิมีที่เด็ดอยู่นะเถาะ
แม่น
พี่ต้อยนี่ล่ะ
ที่เด็ดที่เด็ดอยู่
เอฟ ซี เพิ่นได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเลขพี่ต้อยก็จักสิเป็นจั่งใดอีกเนาะแต่ว่าที่แน่ๆสิบงวดหลุดหนึ่งงวด
ครับ
บนทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ที่น้ำเชี่ยให้เบิ่งก็อย่าลืมพอหลงเด้อ
เนาะ
แม่นพอหลงนำ
พอเสี้ยนหลง
พอเส้นหลง
ค่ะ
ครับเพราะงานเพิ่นมีหก
แม่นค่ะ แล้วก็อันนั้นแม่เฒ่า อาจารย์เก่ง
อาจารย์เก่ง
เอฟ ซี เพิ่นรออยู่
ครับ
ค่ะ
สุดยอดคือกัน
อาจารย์บ่เว้าหลายเด้อเฒ่า
ครับ
บ่บ่บ่เว้าหลายมีแต่หัวแล้วก็
ไปก่อนเลย
ไป <laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่เพิ่นบ่มักเว้า
น้ำเสียเกิดเลย
ค่ะ
เพิ่นสิเนี้ย
ส่วนเว้าก็ บ่เว้าค่ะ อาจารย์เก่งนี่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณแนวทางของอาจารย์แต่ละสำนักเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆว่าหันนี่อาจารย์ของน้ำเชี่ยนี่ ได้ทุกคนเนาะเถาะ
แม่น
ได้
พร้อมหน้าพร้อมตาเลยสัญจรงวดนี้
แม่น แม่น คือ เอฟ ซี เว้าเนาะว่า อั่นอยากให้เลขออกสัญจรในช่องน้ำเชี่ยกับกองมาเชียนี่เข้าค่ะ
แม่น
อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นเว้าเด้อค่ะท่านผู้ชม สังเกตเบิ่งก็แม่นอยู่ค่ะ เอ้า ดึกแล้วเนาะ
ครับ
ก็มาเชียร์ว่าบ่ย้าน
บ่ย้าน
อ้าก็
แรงฝันดีต่อ
แม่นอยู่ ก็บ่มีหยังเป็นตาย้านเนาะ เรือนน้องพี่ก็ นอนแล้วค่ะท่านผู้ชม เอ้าสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เก่งนางรองเลขล่างค่ะเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ